ความคมชัดกับ noise สัมพันธ์กันอย่างไร ความคมชัดที่มากเกินไปสร้างปฏิกิริยาบางอย่างที่ไม่พึงประสงค์ให้กับภาพ เพราะความคมชัดนั้นเบื้องหลังคือการเพิ่มความเปรียบต่างเข้าไปให้กับบริเวณที่เป็นขอบสี เราทราบดีแล้วว่าผลกระทบของความเปรียบต่าง คือการผลักให้สีที่มีความสว่างใกล้สีขาว มีความขาวขึ้น และสีที่มีความสว่างใกล้สีดำให้ดำลง เมื่อจนถึงขีดสุดของความสว่างหรือความมืด ส่วนนั้นจะหลุดพ้นการแสดงรายละเอียดอย่างสิ้นเชิง เป็นจุดขาวดำสลับกันเล็กๆ เรียกว่าคลื่นสัญญาณรบกวนหรือ noise ดังนั้นการปรับคมให้กับภาพ เราจึงต้องพึงระวังผลกระทบในทางลบจากกระบวนการให้ดี ให้หมั่นสังเกตข้อมูลภาพที่ปรากฏบนฮิสโตแกรมของภาพถ่าย หรือใช้สเกลที่มีในฟิลเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับความคมชัดด้วยความเหมาะสม อีกทั้งใช้งานเฉพาะพื้นที่เป้าหมายเท่านั้น คลื่นสัญญาณรบกวนก็จะสร้างปัญหาในภาพลดลง เพราะมีเพียงบางตอนเท่านั้นที่สามารถรับชมได้แบบสาธารณะสมัครรับ playlist คลิปวิดีโอที่เหลือทั้งหมด พร้อมอัปเดตใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ติดต่อทางข้อความเพจ Facebook DozzDIY